อัปเดตนะคะพี่นะคะ แอบวิ่งตามน้องมุกตานะคะนู่นนะ เราฝากกันนี่นะคะ บอกแล้วบอกแล้ว ไม่ไปนั่งไปนะมันเมื่อยวะ มามากลับมา จอนฟอนอยู่ไหน นะคะ ก็เมื่อเช้าก็ขับรถช้าๆเนาะนะคะ ให้วิ่งตามนะคะเดี๋ยวรอจอนฟอนก่อนนะตอนนี้นะพี่ โอ้ เกือบฮอดสามแยกนะคะ ไปละ มานี่ วิ่งตามทำไม หลบรถหลบรถหลบรถ มานะคะ ก็เดี๋ยวพากลับเนาะ เดี๋ยวเห็นแล่นนั่นละแล่นอันละทางแม่ตกใจนึกว่าหมาผู้ใดนะคะแล่นใส่เนาะนะคะ ไปกลับบ้านกลับบ้าน น้องมุกตาไปโรงเรียนนะคะ ก็ส่งจนถึงนู่นนะคะ ไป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  อ่ะอันนี้มามา น้องฟอนเจ็บเท้านะคะ รถต่ำซะเนาะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ลิ้นสังเกตที่ลิ้นนะคะ ลิ้นห้อยแล้ว มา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  โทษนะ มา แล้วอย่าไปนำอย่าไปนำ หืม เห็นไหม ไม่ว่าแบบนี้ หืม ก็วิ่งนะ รัดเอาเนาะมันนึกว่าหมาทางไหนนะคะ เห็นไหมเท้ายังเจ็บๆอยู่ ที่เท้าอ่ะ เท้าจนฟอนเป็นรูนะคะ มาดูก่อนมา เป็นรูนะ FC ชอบงับ แล้วอย่าไปนะคะ จอนจอน จอน อ่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราออกจากบ้านนะคะ ต้องขับเร็วๆนะคะ ขับช้าไม่ได้นะคะ วิ่งตามนะคะ ไปไกลมากเลยค่ะ ไปจนแบบ เกือบถึงสามแยกนะคะ ทางเลี้ยวเข้ามาห้วยน้ำเที่ยงนะคะ มันเป็นเฮียเนาะพอพุ่นกับหมาทางอื่นกับกัดเพิ่นเลย มาหยอกกันเหมือนเคยนะคะ เนี่ยผลของการชวนกันไปออกแล้วอย่าชวนกันไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝาก ดูโฆษณานะคะน้องมุกตาแล้วก็ฝากนะคะ บริษัทมนโอโฮมซับนะคะ FC นะคะเป็นกำลังใจให้ เราทำคลิปต่อไปเนาะนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆค่ะที่รักและเอ็นดูน้องมุกตาพาเพลินนะคะ ขอบคุณค่ะ